ฉันจะทำไงกับฤทธีดีนะเธออยู่รอบตัวฉันตลอดเวลา ขืนเป็นแบบนี้ฉันคงลืมเธอไม่ได้
คุณ เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ดีแล้วเธอเป็นไงบ้างอะ
สบายดีค่ะ คุณคะ นี่หนังสือพิมพ์ นี่อาหารเช้าค่ะ ส่วนนี่ยาของคุณ
ทำไมเธอดูแลฉันดีขนาดนี้ล่ะคุณสิงหา ฉัน ขอแนะนำเธอหน่อยได้ไหม เธอควรจะทำงานเฉพาะที่เธอน่ะได้รับมอบหมายก็พอแล้ว เออคือฉันหมายถึง มีคนมากมายในบ้านที่ทำงานนี้ได้อะนะ ดูห้องฉันสิ ไม่มีรูปของสิทธิสักรูป ตอนนี้ใครๆก็เข้ามาได้แล้ว
เออ คุณคะ วันนี้จะไปไหนไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ ทำไม เธอมีปัญหาอะไรไหม ฉันไม่ควรไปเหรอ
เออ เปล่าค่ะ ฉันถามเพราะคุณอาจยกเลิกกองถ่ายนะคะ
ฉันขอบอกอะไรหน่อยนะ เธอไม่ควรจะคิดเรื่องงานตลอดเวลา วันนี้วันหยุด ไปใช้เวลากับสามีของเธอบ้างนะหืม
ห้องวีนุรกแบบนี้เลยเหรอ แหวน วีนุซื้อแหวนวงนี้ให้ใครกัน
ฉันคิดว่าได้เวลาก้าวต่อไปในชีวิตแล้วล่ะ สิทธิอยู่ในหัวใจฉัน ฉันไม่ต้องการรูปพวกนี้แล้ว และแน่นอน ฉันจะรักเขาตลอดไป แต่ฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะปักหลักโดยที่ไม่นึกถึงสิทธิ
ฉันรู้ว่าวีนุต้องการก้าวต่อไปในชีวิต เขาต้องการข้ามผ่านฉันไป หรือว่าวีนุ ตกหลุมรักใครบางคน หัวใจของเขาเต้นเพื่อใครบางคน มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างนั้นเหรอ?
นี่เธอมาทำอะไรตอนนี้ฉันไม่อยู่เนี่ย ฮะ
เออคุณคะ
เธอกำลังหาอะไรในแจ็คเก็ตฉันกล้าดียังไง
เปล่าค่ะแจ็คเก็ตของคุณตกอยู่ที่พื้นแล้วแหวนก็ตกลงมาเท่านั้นเอง
คุณสิงหานี่มันห้องฉัน และนี่ก็แจ็คเก็ตฉัน ฉันจะเก็บมันเมื่อไหร่ก็ได้และได้โปรดอย่ามายุ่งกับของของฉันเด็ดขาด
เออเออเออ ฉันขอโทษค่ะ เออ จริงสิคะคุณ คุณจะซื้อแหวนสวยขนาดนี้ให้ใครเหรอคะ
แล้วใครสวมสร้อยมงคลสูตรให้เธอล่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัว เราจะไม่ถามเรื่องส่วนตัวของกันและกัน หึ ว่าไงที่รัก
คุณผู้ชายรถรออยู่ข้างนอกนะครับ
อืม ได้จะไปเดี๋ยวนี้แหละผมจะไปให้ตรงเวลานะ ได้จ้ะงั้นแค่นี้นะเดี๋ยวผมไป ได้จ้ะ
คุณคะใครโทรมาเหรอคะ
ฉันเคยถามเธอไหมว่าเธอคุยกับใครอ่ะ เคยไหม ในเมื่อเธอถามงั้นฉันก็จะบอกเธอนะ แฟนฉันเองอ่ะ มีปัญหาอะไรไหม โอเค
หมายความว่าสิ่งที่ฉันคิดเป็นจริง มีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตของวีนุ และเขาก็ ซื้อแหวนวงนั้นให้เธอด้วย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ
กาบี นายอยู่ไหน ฉันโทรหานายตั้งหลายครั้งแล้ว
จะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
ฟังนะ ฉันส่งรูปผู้หญิงคนหนึ่งไปให้นาย เธออยู่ใกล้กับกอกอนดีโป เธอกำลังจะไปสถานีตำรวจ ฉันจะบอกให้ หยุดเธอ เธอไม่ควร ไปถึงสถานีตำรวจ เข้าใจไหม
คุณนายก็รู้ว่าผมเป็นไงนี่ ผมทำสิ่งที่มัน
เพื่อเงิน เอาล่ะ ฉันจะให้เงินนายสองล้านสำหรับงานนี้
ได้ครับคุณนาย ผมจะทำอย่างเต็มที่
คุณคะ เออคุณคุณกุนทรา
ใช่ ฉันอยากให้วินายักกับฤทธีอยู่ห่างกัน ถ้าพวกเขาแสดงความรักต่อกัน วินายักจะต้องมีความสุขและหายดีแน่
คุณคะ
ว่าไงที่รัก มีอะไร
โอ้พระเจ้า วิกุนทราเรียกฉันว่าที่รักอ่ะ
ใช่จ้ะที่รัก ไหนบอกสิว่ามีเรื่องอะไรเหรอ
คุณต้องมาลองชุดที่สตูดิโอเมบูฟหวังว่าจำได้นะ
ได้สิ ผมจำได้อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปนะ ใกล้ถึงแล้วก็จะโทรไป โอเค แค่นี้นะ บาย โอ้
วินายัก ลูกจะไปไหนน่ะ
แม่ครับ ผมมีงานสำคัญต้องทำน่ะ เดี๋ยวผมกลับมานะ ไม่ครับแม่
นี่ขนมลัดดูใส่เม็ดป๊อปปี้ด้วยนะ ลูกอะปวดหัวบ่อยๆใช่ไหมล่ะลูก จะดีขึ้นถ้าได้กินมันลองดูสิ
แม่น่ะดูแลผมดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แม่ควรจะไปพักบ้างนะครับ ขอผมชิ้นหนึ่ง
ฤทธีเธอจะไปไหนน่ะ
หนูเป็นห่วงเขามากเลยค่ะ หนูคิดว่าเขามีแฟนค่ะแม่
น่าเธอจะบ้าเหรอ ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกนะ
ไม่ค่ะแม่ เขาเรียกบางคนว่าที่รักเมื่อเช้านี้ หนูได้ยินกับหูเลย
ไม่เอานะฤทธีเขาเป็นส่วนหนึ่งของวงการหนัง ใครๆก็ต่างเรียกว่าที่รักในวงการนี้กันทั้งนั้นแหละนะนะฮะมันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรฮะ
ไม่ค่ะแม่ แม่ไม่เข้าใจ หนูเห็นแหวนในห้องของเขาด้วยนะคะ หนูคิดว่าเขากำลังจะมอบให้ผู้หญิงคนพิเศษคนนั้นแน่เลย
แหวนเหรอ
ค่ะ
แสดงว่าเรื่องชักไปกันใหญ่แล้วสิ วินายักกำลังจะขอฤทธีแต่งงาน ยังดีนะ ที่เขาเห็นสร้อยมงคลสูตรของเธอพอดี ฉันจะต้องจัดการที่เหลือซะแล้ว ฟังนะ เธอไม่เห็นจะต้องกลุ้มใจตอนที่รีนามาที่นี่ ฉันก็จัดการทุกอย่างไม่ใช่เหรอจริงไหม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกครั้ง ฉันจะจัดการทุกอย่างเองฮะ ไม่ต้องห่วงไปหรอก ตกลงไหม ทำใจให้สบาย โอเค อานี่ หืมกินลัดดูสิ ขอตัวนะ เออฤทธีคุณนายกาปูโทรมา มีงานจากการตาที่บ้านเขาอาทิตย์หน้า ฉันขอไปคุยธุระก่อนแล้วกันนะ
ฮัลโหลค่ะยาย ยายคะ หนูอยากเจอยายเดี๋ยวนี้เลย ชีวิตคู่หนูมีปัญหาแล้ว
ว่าไงนะ นี่ฟังยายนะทำใจให้ดีๆเข้าไว้ หลานมาที่กอกร ยายจะไปรับหลานที่สนามเด็กเล่นนะ เราจะไปหาที่ดีๆ แล้วก็นั่งคุยกันไงลูก
ได้ค่ะ หนูจะไปเดี๋ยวนี้เลย
รีบมานะยายรออยู่